ครับ ผมจะ มาแนะนำนะครับสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัด สวัสดีครับ ผม Koleew Channels ครับ พา ชม วัด นารโยเป็นวัดดังของจังหวัดพะเยานะครับ คนมาเที่ยวบ่อย ก็จะรู้ว่า วัดที่เนี่ยคนมาเยอะครับมาเที่ยว มากราบไหว้พระองค์ใหญ่นะครับ แต่เนี้ย เพิ่มเติมที่มีเพิ่มขึ้นมาคือกำลังสร้างนะครับสกายวอล์ก ที่สูง ที่สุดในพะเยาตัวนี้ครับ ก็คือกำลังจะสร้าง ที่ท่านเจ้าคุณสร้างนะครับ ผมฝากด้วยนะครับ โครงการ สร้างสกายวอล์กสวยมากๆ มองเห็นหมอก ถ้าหน้าหนาวเนี่ยจะมองเห็นหมอกคุมกวานพะเยา มันจะดูวิวสวยมาก อยู่บนเนี้ยมองเข้าไปทางจังหวัดพะเยาเนี่ยจะมองเห็น ทั้งตัวจังหวัดเลย ทั้งกวานโดยรอบเลย มองเห็นหมดเลย ผมฝากด้วยนะครับ ผมจะ ถ่ายทอดสดเรื่อยๆนะครับ ไลฟ์สดถ่ายทอดสดเกี่ยวกับอะไหล่รถ แล้วก็ อ่า อันนี้คือผมมา เป็นทีมงานรื้อถอนนะ ผมมีบริษัทรื้อถอน อาคารเก่านะสี่ชั้น ห้าชั้นเนี่ยผมรื้อถอนเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็จะ ปรับฐานเพื่อสร้างสกายวอล์กนะครับ ผมจะพาเที่ยวชม เจ้าแม่กวนอิมนะครับ นะครับ แม่กวนอิมนะครับ หลักๆแล้วคนก็มาเที่ยวเยอะ ทางขึ้นนะครับ วัดนารโย วิวสวยนะวิวสวยมาก ครับ เดี๋ยวว่างๆผมอยู่นี่สองวันผมอาจจะพา ขึ้นไปไหว้ พระองค์ใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้ผมให้ดูว่า ทิวทัศน์สวยนะครับ มองเห็นกวานพะเยาเลย ทางขึ้น วัดนารโยนะครับ เทปนี้ผม ยุติการถ่ายทอดไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ฝาก ติดตามด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม เทปทุกเทปที่ผมขายอะไรนะครับ วัดเนี้ยคนจะขึ้นมาเยอะนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ มาเที่ยวจะมี เป็นหมู่คณะมาเที่ยวเยอะเพราะเป็นวัดดัง วัดนารโยใครๆก็รู้จักจังหวัดพะเยา เขาจะต้องมาเที่ยวกัน คนจะมาเยอะมาก ผมฝากด้วยครับ Koleew Channels นะครับ ช่อง Koleew Channels นะครับ ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ